เพื่อนๆที่แบบว่าอาจจะเจอความท้าทายแล้วก็ หรือหรือไม่เจอแต่ว่าอยากจะยกระดับชีวิตนะคะ สามารถมีชีวิตที่ดีขึ้นได้จากการนั่งสมาธิ แล้วก็อยู่กับเสียงภาวนา แล้วก็การเข้าถึงคำถามที่อยู่ในใจเราที่เราไม่เคยมองเห็น โปรแกรมนี้นะคะเป็นโปรแกรมของดรดีพักโชปานะคะ ซึ่งเพิ่งได้รับการเชิญชวนจากคุณครูลูกหวายที่ทำเกี่ยวกับคลื่นเสียงบำบัดนะคะ เพิ่งเชื่อว่าอาจจะมีใครบางคนที่ยังมีความท้าทายอะไรบางอย่างในชีวิต เพราะว่าพึ่งเองเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่เมื่อก่อนน่ะศึกษาแต่โลกภายนอก จนเพิ่งมาศึกษาเรื่องโลกภายในเนี่ย มันทำให้ชีวิตเพิ่งเปลี่ยนไป มันทำให้อารมณ์เพิ่งเปลี่ยนไป มันทำให้คนรอบข้างเพิ่งดีขึ้น และมันทำให้การงานการเงินเพิ่งอะเริ่มเห็นลู่ทางจากที่มืดแปดด้าน แล้วก็ติดลบ วันนี้เพิ่งก็เลย รู้สึกแบบขอบคุณ แล้วผลคือว่าเพิ่งเข้าเรียนได้ประมาณ day ที่สี่เนี่ย เขาจะให้เขียนเคลียร์ เคลียร์เหมือนกับว่าหนี้สินหรืออะไรที่เราเคยมีก่อนหน้านั้นเพิ่งเคยได้ทำพลังงานบำบัดเกี่ยวกับเงินมาแล้ว เพราะว่าก่อนหน้านั้นเพิ่งเคยเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยสำนึกรู้คุณเงิน แล้วก็ใช้เงินเราเป็นทาส แต่ว่าหลังจากที่เพิ่งเจอความท้าทายหนักมาก เพิ่งรู้เลยว่า เพิ่งไม่เคยดูแลเขาเลย เพิ่งไม่เคยใส่ใจเขาเลย เพิ่งไม่เคยเคารพเขาเลย แล้วเพิ่งก็ไม่เคยรักเขาเลย วันเนี้ยเพิ่งได้ผ่านความท้าทายตรงนั้นมาแล้ว จนเพิ่งตระหนักรู้คุณค่าของเงินเรียบร้อยแล้ว แล้วเมื่อก่อนหน้านี้ที่เพิ่งจะมาทำคลิปเนี่ย ใน Day สี่ ของ Abundance Mindset เนี่ย ก็คือจะให้เพิ่งอ่ะได้เขียนเหมือนกับขอบคุณเงิน แล้วก็เคลียร์ลบล้างพลังงานบางอย่างที่เรามีออกไป เพิ่งก็ได้เขียน แล้วก็ได้เคลียร์พวกสลิปบัตรเครดิตขอเขียนขอบคุณอะไรมาทั้งหมดแล้ว จนอ่า วันนั้นน่ะ หลังจากวันนั้นน่ะ เพิ่งก็ได้ไป coaching น้องที่อยู่เยอรมัน ซึ่งน้องท่านเนี้ยเขาอะ เอ่อ จะโอนเงินชำระค่า private coaching พึ่งอะผ่านธนาคารกรุงเทพ ซึ่งบัญชีธนาคารกรุงเทพเนี่ยเป็นบัญชีที่พึ่งไม่ค่อยได้ใช้ อ่า พึ่งก็เลยเมื่อเช้าเนี้ยหลังจากเมื่อคืนนี้ที่พึ่งได้เขียนเช็คจักรวาล หลังเที่ยงคืนก็เป็นวันที่ สิบเอ็ด เดือนหนึ่ง สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย ผลก็คือเพิ่งเขียนเช็คไว้ ห้าแสน อ่า แล้วเช้าเนี้ยเพิ่งก็เปิดเข้าไปในแอปธนาคารกรุงเทพ เพิ่งก็ได้รับเงินโอนเข้า แสนห้า จากการเขียนเช็คเมื่อคืนว่าเพิ่งอ่ะจะทำภารกิจที่จะแลกกับเงินเนี้ย ด้วยการเปิดกลุ่มให้เพื่อนๆได้มาฝึกสมาธิและบทภาวนาของดรดีพักโชปา ก็พึ่งก็มาทำตามสิ่งที่พึ่งสัญญาไว้ในเช็คนะคะอ่ะคือเขียนห้าแสนได้มาแสนห้าพึ่งก็โอเคพึ่งก็ยินดีมากๆเพราะว่าเงินเนี้ยเป็นเงินที่พึ่งไม่รู้ที่มาที่ไปพึ่งยังไม่รู้เลยว่าใครโอนมาให้พึ่ง นะจะว่าแม่ก็ไม่ใช่เพราะปกติถ้าแม่โอนมาเนี่ยแม่จะต้องบอกเนาะพึ่งก็ยังไม่รู้เดี๋ยวพึ่งจะต้องไปหาก่อนว่าเงินเนี้ยพึ่งได้มาจากที่ไหนเพราะว่ามันไม่ได้บอกมันเขียนแค่ว่าซื้อสินค้าและบริการมันไม่ได้เขียนบอกพึ่งสักนิดนึงด้วยซ้ำว่าว่าจากไหนยังไงแต่พึ่งก็ดีใจมาก